สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่รับชมคลิปของผมและผู้ที่ กดติดตามผมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มี สมเด็จ วัดระฆังนะครับ มาแนะนำ และก็ นำเสนอให้เพื่อนๆรับชม อีกองค์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็ มีมวลสารที่ละเอียดนุ่มนะครับ แล้วก็เป็น พระที่มีความสมบูรณ์งดงามนะครับ <coughs> ผมได้ทำคลิปสมเด็จวัดระฆังไปหลายองค์นะครับแต่องค์นี้ก็มีความงดงามแล้วก็ มีผิวพรรณวรรณะที่ เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีความพิเศษนะครับ มีความพิเศษ เป็นพิมพ์ใหญ่ที่เนื้อออกขาว ขาวอมชมพูนะครับ เป็นเนื้อที่มี ส่วนผสมของว่านสบู่เลือด แล้วก็ ผงปูนเปลือกหอย ผงปถมังนะครับ แล้วก็ผงอิทธิเจ มวลสารอื่นๆนะครับ มีครบนะครับ แล้วก็เป็นมวลสารที่ละเอียดครับ ละเอียดหนึบนุ่มนะครับ <coughs> สำหรับองค์นี้นะครับ กระผมได้ นำ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นสมเด็จที่ มีเนื้อหาที่คมชัดลึกนะครับ มีการปั๊มได้ลึกมากนะครับ แล้วก็ ผิวพรรณวรรณะก็เป็น วัดระฆังแท้ๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะให้ดูมวลสารชัดๆนะครับ เป็นผิวที่ยังไม่ผ่านการใช้นะครับ มีผิวสัมผัสที่ เนียนนุ่มนะครับ เนียนนุ่ม เพราะว่าเป็น พระที่แก่มวลสารทางด้านว่านสบู่เลือด แล้วก็ ผง พุทธคุณนะครับ ดูลักษณะของพิมพ์นะครับ มีความคมชัดสวยงาม แล้วก็มีก้อนมวลสารที่ชัดเจนนะครับ เด่นชัดอยู่บริเวณผิวของพระนะครับ ผิวพระด้านหน้านะครับ ยังมีคราบแป้งขาวๆนะครับ ที่เป็น เคลือบอยู่บริเวณผิวด้านหน้านะครับ ลักษณะของพระนะมีการกดลึกชัดนะครับ ซอกแขนก็เว้าลึกได้ ลึกมากนะครับ แล้วก็มีความ สวยงามครับ ดูการหดตัวนะครับของมวลสารนะครับในซอกแขนนะครับ ทำให้เราแลดูเห็นกับเหมือนกับ ซอกแขนจะม้วนเข้านะครับ แล้วก็อยู่ในซอกแขนก็จะเป็น พวกคราบแป้งคราบอะไรนะครับขาวๆหนาๆนะครับ อยู่ลึกเลยนะครับ ปกคลุมอยู่บริเวณผิวผ้านะครับ สำหรับด้านหลังของพระนะครับ ก็จะเป็น หลังเรียบนะครับ แล้วก็มี ตะกรุดทองคำอีกหนึ่งดอกนะครับ เป็นตะกรุดทองคำหนึ่งดอก <coughs> ลักษณะพื้นผิวนะครับ เป็นพื้นผิวเรียบนะครับ มี ผิว คราบแป้งนะครับ ปกคลุม สีขาวนะครับ สีขาวเนียนมือนะครับ เป็นคราบที่ยังไม่ผ่านการใช้นะครับ พื้นผิวก็จะปรากฏ มวลสาร ด้านมุมนี้นะครับ ก็จะเป็นซุ้มกออยู่เม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลักษณะของคราบแป้งนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือน สะท้อนแสงนะครับ อันนี้ก็เป็นผึกแคลไซต์นะครับ เป็นผึกแคลไซต์ที่เคลือบอยู่บางๆบริเวณผิวพระนะครับ แคลไซต์หรือแคลเซียมก็คือคล้ายๆผึกเกลือนะครับ เรียกง่ายๆคล้ายๆผึกเกลือนะครับ แต่เป็นผึกของแคลไซต์ที่เกิดจากกาลเวลานะครับ ดูคราบนะครับ คราบความเก่าและก็แห้งนะครับ ความแห้งของผิวพระนะครับ ปรากฏภาพ ของการสะท้อนนะครับ แคลไซต์บางๆนะครับ ก็เหมือนกับว่า น้ำค้างนะครับ น้ำค้างที่เรายังไม่ได้โดนสัมผัสนะครับ เราก็จะเห็นประกายของน้ำค้างที่จับอยู่บริเวณพื้นผิวนะครับ เมื่อเราไปสัมผัสแล้วน้ำค้างก็จะหายไปกลายเป็นคราบเปียกๆความวาวของแคลไซต์ที่สะท้อนนี่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจับไปหน่อยนะครับ โดนมือโดนเหงื่อเราไปก็จะมีความชุ่มชื้นแล้วก็ชื้น มีความชื้นเกิดขึ้นนะครับ ความเงาแวววาวของแคลไซต์นะครับ ก็จะหายไปนะครับ กลายเป็นคราบฝ้าขาวๆแทน แต่จะไม่ค่อยสะท้อนและเหมือน ครั้งแรกนี่นะครับ ครั้งแรกที่ โดนความมันความชื้นนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ อายุพระที่ผ่านกาลเวลานะครับ ไม่เคยผ่านการสัมผัสมาก่อนนะครับ ผิวพรรณก็จะมีความนุ่มนวล เหมือนคราบแป้งนะครับ ที่ยังอยู่นะครับ ตะกรุดเป็นตะกรุดทองคำ1ดอกนะครับ ในสมัยนั้นก็มีฝังตะกรุดทองคำทั้งเต็มองค์ก็มีนะครับ9ดอกก็มีนะครับ3ดอกก็มี ฝั่งด้านหน้า2ดอกก็มีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ แค่ดอกเดียวนะครับ บริเวณด้านหลัง ก้อนมวลสารนะครับ ก้อนมวลสารที่ปรากฏอยู่บริเวณผิวด้านหน้าพระนะครับ ก็ชัดเจนเด่นชัดมากนะครับ มีความสวยงามนะครับ เห็นลักษณะของเส้นสังฆาตินะครับพาดผ่านหน้าอกนะครับ เป็น ริ้วเป็นร่องอยู่นะครับ เป็นร่องลายๆอยู่นะครับ แล้วก็การประสานมือ แล้วก็เส้นชายจีวรนะครับ มีความชัดเจน ผิวพระมีความแห้งนะครับ ความสวยงามของพระนะครับ ที่ผ่านกาลเวลามานะครับ บริเวณ ฐานนะครับ ฐานชั้นล่างนะครับ ก็จะปรากฏร่องบางๆนะครับ บริเวณตรงกลางของฐานนะครับ เป็นจุดเด่นของสมเด็จวัดระฆังนะครับ แล้วฐานสิงห์ฐานคมขวานนะครับ ที่เป็นฐานที่2ก็จะมีการ slope ชัดเจนนะครับ มีทั้ง slope ที่เป็นแบบคมขวาน แล้วก็เป็น slope แบบขาสิงห์แบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง พระยังไม่ผ่านการสัมผัสนะครับ เป็นผิวที่แห้งมากนะครับ แห้งจริงๆเราจะเห็นพระบาทซ้ายนะครับ นูนนะครับ นูนอยู่บริเวณ หัวเข่านะครับ นูนก็มาจนถึงบาท ข้างซ้ายจนถึงปลายนะฮะ ปลายของหน้าแข้งนะครับ <coughs> ผมให้ดูช้าๆนะครับ กล้องมันจะโฟกัสช้าไปนิดหนึ่ง นี้ฮะ ดูให้ดูความแห้งนะครับ แล้วก็ใต้ของแข้งนะครับ จะปรากฏเส้น แซมลายๆนะครับ เป็นเส้นเล็กๆนะครับ นี่คือหลักฐานชัดเจนของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานนะครับ จะปรากฏเส้น <coughs> เส้นแซม เส้น ผ้านิสีธนะนะครับ ที่เรียกว่าเป็นผ้า อาสนะรองนั่งของพิมพ์วัดระฆังนะครับ ที่บ่งบอกว่าเป็นพิมพ์พระประธาน องค์นี้ก็ถือว่าติดชัดนะครับ ติดชัดมากๆครับ ดูลักษณะ <coughs> เป็นพระที่มีความสมบูรณ์นะครับ ผมก็วางลงบนมือเฉยๆนะครับ ไม่อยากจะสัมผัสหรือว่าจับนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิด ความชื้นแล้วก็ร่องรอยเกิดบนพระนะครับ ทำให้ เสียความงดงามลงไปนะครับ มองมุมนี้นะครับ จะมองเห็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับเส้นกรอบบังคับพิมพ์นะครับ ทางด้านขวาขององค์พระนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะมีนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ไล่ลงมาอยู่จดอยู่บริเวณกึ่งกลางของช่วงแขนซ้ายนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะปรากฏเส้นบังคับพิมพ์เหมือนกัน พิมพ์นี้จะปรากฏเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับ เส้นพระเกศนะครับ จะเป็น เรียวเป็นสันคมขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็เลยขึ้นไปนิดนึงนะครับเนี่ยเส้นซุ้มคมมากนะครับ แม้จะมีช่วงที่ ติดบางแล้วก็ มีเหมือนมีรอยแหว่งนะครับ แต่ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นเอกลักษณ์ ก็เหมือนความบางนะครับ เหมือนตรงเส้นนิสีธนะตรงนี้นะครับ ความบางก็ทำให้มีการขาดช่วงได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เส้นผ้านิสีธนะ เส้นแซมใต้องค์พระนะครับ ที่เขาเรียกว่าพิมพ์พระประธานนะครับ จะต้องมีเส้นนี้นะครับ ราคาของพิมพ์พระประธานก็จะแพงกว่าพิมพ์ใหญ่ก็ตรงนี้นะครับ ที่บ่งบอกก็เป็นพิมพ์พระประธาน ซอกรักแร้ซ้ายนะครับ จะแหลมแล้วก็ลึกขึ้นไปกว่าซอกรักแร้ขวานะครับ รักแร้มีความโค้งมนสวยงาม แล้วก็มีปรากฏเป็นคอนะครับ แล้วก็มองเห็นละหูเลไลนะครับ เห็นฮะ หูที่วาดผ่านลงมาจากแก้มซ้ายเลไลนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ลักษณะ พิมพ์นะครับ กดได้ลึกคมชัดนะครับ แล้วก็มีความงดงามมากๆครับผม นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ ที่พบเห็นน้อยมากนะครับ ที่จะมีตะกรุดทองคำส่วนมาก เมื่อเซียน ได้ตีเก๊หรือว่าตีว่าไม่ใช่วัดระฆัง คนเขาก็พอมีอย่างนี้ เขาก็จะไม่อยากจะเอามาเปิดเผยนะครับ เกรงว่าจะกลายเป็นว่ามองว่าเป็นพระไม่แท้ จริงๆแต่จริงๆแล้วหายากมากนะครับ ที่จะมีตะกรุดทองคำฝังนะครับ ในสมัยก่อนถือว่าเป็นการสร้างที่พิเศษนะครับ เป็นการสร้างที่พิเศษ แล้วก็ดูพิเศษกว่าองค์อื่นๆนะครับ ดูนะครับ ด้านข้างนะครับ มีความ ยุบย่นแยกนะครับแล้วก็มวลสารก็ อันนี้นะครับเห็นไหมฮะเป็นเหมือนผึกแคลไซต์ใสๆนะครับอยู่บริเวณด้านข้าง ครับแป้งงดงามนะครับนี่ฮะก้อนมวลสารเด่นชัดมากครับผม แล้วก็ ดูลักษณะการกดพิมพ์นะครับมีความลึกความคมชัดแล้วก็ สวยงามสุดๆนะครับผม สวยงามมาก เป็นผ้าที่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับดูคราบแป้งในซอกแขนนะครับ แม้แต่รอยหน้าอกพระนะครับผมก็ไม่อยากจะสัมผัสให้เป็น ให้โดนความมันของมือหรือว่าเหงื่อนะครับให้เกิดการ เป็นเหงื่อ หรือความชื้นนะครับผมก็จะปล่อยให้แห้งๆนะครับจะไม่อยากสัมผัส ลักษณะดูนะครับ เส้นร่องอกนะครับเส้นสังฆาและร่องอกนะครับมีความคมชัดสวยงามอย่างยิ่งนะครับ น้อยองค์ที่ปรากฏเห็นเด่นชัดอย่างนี้นะครับ ถ้ามองตรงๆแทบจะไม่เห็นเลยนะครับมองตรงๆแทบจะไม่เห็น นะครับมองตรงๆแทบจะไม่เห็นเลย ดูก้อนมวลสารนะครับมีความสวยงามเด่นชัดแล้วก็ดูเนื้อใกล้ๆนะครับ ถ้าผ่านการสัมผัสอีก สักบ่อยๆนะครับ เนื้อด้านในก็จะเป็นเหมือนกับว่ามีความเป็นผึกเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่โดนการสัมผัสมากนะครับยังเป็นเหมือนกับว่าเป็นพระที่แห้งมากแห้งจัดเลยครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก ทำให้เกิดความมีเสน่ห์อย่างยิ่งนะครับ ก้อนมวลสารก้อน ใหญ่ๆเลยครับ พิเศษมาก จะหาพระที่สวยงามอย่างนี้นะครับในยุคนี้ ยากที่จะมาปรากฏให้เห็นได้ง่ายๆนะครับ ความแห้งขององค์พระนะครับ ถ้าโดนจับโดนอะไรไปจะเห็นความวาวขึ้นมาแล้วนะความมัน ความวาวขึ้นมานะครับ แต่ว่าผมก็จะประคองไว้อย่างนี้นะครับไม่สัมผัสไม่ อะไรมากมายนะครับปล่อยให้วางบนมือแบบนี้ไป ถ้าสัมผัสไปนะครับก็จะเห็นเป็นเหมือนอย่างนี้ครับ มีความวาวความมันเกิดขึ้นบริเวณที่สัมผัสไปนะครับ เขาเรียกว่าพระที่ไม่ผ่านการใช้จริงๆนะครับไม่ผ่านการสัมผัสอะไรก็จะเป็นอย่างนี้ครับแห้ง สัมผัสมากก็จะมันวาวหรือว่าคนส่องพระสมัยใหม่หรือว่าคนที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ชอบจะเอาผ้าเนี่ยไปถูตามหน้าตามตานะครับเพื่อดูความเนื้อในนะครับหรือว่าพระเมื่อโดนเหงื่อแล้วก็จะดูซึ้งตาแต่มันก็ไม่ใช่นะครับเรียกว่าเป็นการทำลายธรรมชาติของแคลไซต์หรือว่าพื้นผิวเดิมๆนะครับที่เราจะได้เห็นความงดงาม และก็เนื้อผ้าที่แห้งอย่างนี้นะครับ เนี่ยคือความมาตรฐานแบบสวยงามที่สุดนะครับ สวยงามมากๆครับ บางคนจะมองยังไงว่าผ้านี้ใหม่นะครับมันไม่ใหม่เลยครับผมมันไม่ใหม่เลยผมจะให้ดูใกล้ๆอีกทีก็ได้ ครับนี่ครับคราบความเก่าคราบแคลไซต์อะไรนะครับ <coughs> ครับถ้าโดนสัมผัสโดนอะไรไปนะครับ มันก็จะทำให้ความชื้นเนี่ยไปโดนผิวพระทำให้เกิดความ เลื่อมมันนะครับ บางคนก็อยากจะดูแบบเลื่อมมันก็ไปถูหน้าถูตาแต่ทำให้พระสึกหมดครับ พระเนื้อผงนะครับ แป้งโรยพิมพ์ถ้าไปถูหน้าถูตาเราแป้งก็ติดไปข้างหน้ากับตาหมดนะครับเขาบอกแป้งแล้วจะขึ้นมาใหม่ มันก็ขึ้นได้เหมือนกันครับแต่กว่าจะเกิดขึ้นมาใหม่ได้มันก็นานนะครับ มันก็นาน ดูนะครับเส้นสังฆาติอกที่ผึ่งผาย เส้นแข้งพระนะครับดูนะครับ ปรากฏเป็นฝ่าเท้าชัดเจนนะครับ นี่คือความงดงามที่สุดนะครับ ที่สุดของที่สุดนะครับ ครับเพื่อนก็ดูนะครับ ความแห้งของพื้นผิวนะครับ ไม่ได้เรียบตึงนะครับ ไม่ได้เรียบตึง เป็นผิวที่มีความเรียบจริงครับ แต่เรียบแบบแห้งๆครับเรียบแบบแห้งๆแห้งมากนะครับดูแล้ว ขนาดนี้ก็จะเห็นได้เลยครับว่าแห้งจริงๆครับไม่ได้สัมผัสไม่ได้อะไรเลยครับ พระเก็บอยู่ในกรอบในอะไรอย่างดีไม่ได้เอาออกมาสัมผัสไม่ได้ออกมาใช้เลยครับ ครั้งแรกที่ผมเอามา สัมผัสก็จะรู้สึกว่า เนียนมือนะครับนุ่มมือนะครับ นุ่มมือก็เพราะตรงคราบแป้งคราบแคลไซต์นี่ครับ ที่ทำให้แลดูนุ่มมือ ดูนะครับคราบต่างๆนะครับ เป็นผึกเป็นชั้นนะครับ มีความแห้งมีความงดงามนะครับ เป็นตะกรุดทองคำนะครับตะกรุดทองคำ คุณว่าจะทองเหลืองไหมครับ ดูอย่างนี้คุณว่าทองเหลืองไหมครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ผมก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป สำหรับ ผมแล้วผมก็ถือว่าเป็นการขอบคุณผมหรือว่าเป็นการ กดไลค์ให้เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ผิวด้านนี้มองดูจะเป็นขาวนะครับ ถ้ามองตรงๆสะท้อนแสงจะเหมือนขาวอมชมพูนะครับ เห็นไหมครับ เกิดจากการผสมกับว่านสบู่เลือด แล้วก็ผงปถมังอิทธิเจ ผงพุทธคุณนะครับ ก้อนใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ๆ ชัดเจนเป็นเอกลักษณ์ที่เพิ่มเสน่ห์ให้กับพระมากๆเลยครับ ดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ